ในธุรกิจของเก่าทุกอย่างที่มองไม่เห็นก็เหมือนจะซื้อขายกันจนกว่าประตูจะปิดในเวลากลางคืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มาที่ร้านเพื่อขายของเก่าโดยทั่วไปแล้วสิ่งของส่วนใหญ่ที่ขายในเวลากลางคืนจะถูกขุดขึ้นมาใหม่จากพื้นดินหรือถูกขโมยหรือปล้นจากผู้อื่นและแน่นอนว่ายังมีของปลอมเพื่อหลอกลวงผู้คนแม้ว่าโจเลียงยุนจะเติบโตและเริ่มต้นธุรกิจในต่างประเทศแต่ครั้งสุดท้ายที่เขามาที่จินลิ่งเขาได้ค้นพบกฎที่ไม่ได้พูดมากมายในแวดวงนี้เขาเห็นว่าใบหน้าของอีกฝ่ายเต็มไปด้วยความระมัดระวังและดูเหมือนจะมีบางอย่างโอบอยู่ในอ้อมแขนของเขาดังนั้นเขาจึงรู้ว่าสิ่งที่บุคคลนี้ถืออยู่มักจะไม่เห็นแสงสว่างในความเป็นจริงอุตสาหกรรมของเก่าคล้ายกับวิธีการเล่นทั่วโลกการปล้นสุสานคว่ำการฉ้อโกงและการต่อกิ่งและชาวยุโรปและชาวอเมริกันก็เล่นกับแตงเช่นกันดังนั้นโจเหลียงหยุนจึงได้กินและเห็นอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้แสดงความระมัดระวังแต่พูดด้วยรอยยิ้มยอมรับมันแน่นอนคุณยอมรับมันมาเลยมาคุยข้างใน ด้วยเหตุนี้เขาจึงรีบเชิญชายคนนั้นไปที่หน้าร้านของเขา ในเวลาเดียวกันในลานจอดรถนอกถนนโบราณเซี่ยวฉางกุลและจางเออเมาได้ดูการถ่ายทอดสดแบบซิงโครนัสแล้ว เพียงแต่ว่าภาพในเวลานี้เป็นสีดำสนิทและเสียงบางและยุ่งเหยิงมากเลยมองไม่เห็นว่าทำไมจางเออเมาอธิบายให้เซี่ยวฉางกุลข้างๆเขาฟังประธานเซี่ยวฉันเดาว่าน้องชายคนเล็กของฉันมีโทรศัพท์มือถืออยู่ในกระเป๋าเสื้อดังนั้นจึงไม่ชัดเจนนักแต่ไม่ต้องกังวลเมื่อเขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเราก็สามารถดูได้ตามปกติเซี่ยวฉางกุลพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่าและพูดด้วยรอยยิ้มตอนนี้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนี้ได้รับการพัฒนาจริงๆสิ่งนี้เป็นอุปกรณ์ระดับไฮเอนด์ที่สายลับภาพยนตร์ใช้ในอดีตฉันคิดว่ามันถูกสร้างขึ้นทั้งหมดแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะถูกสร้างขึ้นจางเออเมายิ้มโอ้นี่คืออะไร เมื่อฉันเห็นประธานเสี่ยวคุณไม่ค่อยออนไลน์และคุณเล่นอินเทอร์เน็ตมากขึ้นคุณดูเหมือนจะไม่แปลกใจกับเรื่องแบบนี้เมื่อ สองสาม ปีก่อนในเวลาเดียวกันชายคนนั้นได้รับเชิญเข้าไปในร้านโดยโจลิงยุนเมื่อเขาเข้ามาเขาพบว่าไม่มีอะไรในร้านแอร์ละมันว่างเปล่าดังนั้นเขาจึงถามด้วยความสงสัยเจ้านายคุณทำธุรกิจที่นี่หรือไม่ โจเหลียงหยุนยิ้มและพูดว่าร้านของฉันเพิ่งเปิดในความเป็นจริงมันไม่ได้เปิดแต่ฉันเพิ่งวางมันลงฉันรู้สึกว่าไม่ได้ใช้งานดังนั้นฉันจึงเขียนป้ายก่อนและหลังจากนั้นไม่นานก็มีการรวบรวมสิ่งต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆและโดยธรรมชาติแล้วมีสิ่งต่างๆมากมาย หลังจากนั้นเขาเสริมว่าแต่สิ่งนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อการสะสมของฉันตราบใดที่คุณมีของดีฉันจะยอมรับมันอย่างแน่นอนและราคาจะยุติธรรมมากอย่างแน่นอนเมื่อพูดถึงเรื่องนี้โจเลียงยุนมองไปที่เขาและยิ้มไม่มีใครอยู่ที่นี่คุณช่วยเอาของให้ฉันดูได้ไหม ชายคนนั้นพยักหน้านั่งลงต่อหน้าโจเหลียงหยุนจากนั้นหยิบพระพุทธรูปสำริดและฐานออกจากกระเป๋าเสื้อแล้วยื่นให้โจเหลียงหยุนด้วยผ้าไหมสีแดงหลังจากแจกพระพุทธรูปสำริดแล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาวางไว้บนโต๊ะเซี่ยวฉางกุลและจางเออเมาในลานจอดรถก็เห็นการถ่ายทอดสดจากโทรศัพท์มือถือของจางเออเมาช่องใส่ซิมการ์ดของโทรศัพท์มือถือหันเข้าหาโจเลียงยุนและเลนส์มีเอฟเฟกต์มุมกว้างเล็กน้อยดังนั้นทั้งคนของโจเลียงยุนจึงปรากฏในภาพทันทีที่เซี่ยวฉางกุลเห็นใบหน้าของโจเลียงยุนเขาก็กัดฟันด้วยความโกรธและดุและพูดว่าไอ้นี่มันลูกครึ่ง ฉันจะโกรธเมื่อเห็นหน้าเขา จางเออเมารีบปลอบโยนประธานเซียวอย่าโกรธมันไม่คุ้มถ้าคุณโกรธอีกครั้งนอกจากนี้เราไม่ได้แค่ต้องการแก้แค้นเขาในวันนี้เพียงแค่ดูมันฉันจะปล่อยให้เขาล้มละลายในวันนี้อย่างแน่นอนดิสเครดิต เซี่ยวฉางกุลพยักหน้ากำหมัดด้วยความตื่นเต้นและประหม่ากัดฟันและพูดว่าความสำเร็จหรือความล้มเหลวขึ้นอยู่ อยู่กับอีกหลายสิบนาทีข้างหน้าเจิ้นเป่าซวนอ โจเหลียงหยุนเปิดพระพุทธรูปสำริดผ้าไหมสีแดงต่อหน้าบุคคลและภาพจากกล้องและหลังจากเปิดออกร่องรอยของความประหลาดใจก็แอวบเข้ามาในดวงตาของเขาแต่ในไม่ช้าก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยขณะเล่นกับพระพุทธรูปสำริดเขาถามว่าคุณรู้ไหมว่าสิ่งนี้มาจากไหนชายคนนั้นพูดว่าฉันรู้นี่ไม่ใช่พระพุทธรูปสำริดที่สร้างขึ้นในปีสวนเต๋อของราชวงศ์หมิงเหรอ โจเหลียงหยุนมองเขาและถามอย่างสงสัยคุณแน่ใจหรือว่ามันมาจากระบบปีสวนเต๋อของราชวงศ์หมิงชายคนนั้นคิดว่าโจเหลียงหยุนพบเบาะแสแล้วและรีบพูดว่าชายชราของเราเคยมองไปที่ผู้เชี่ยวชาญและผู้เชี่ยวชาญบอกว่านี่คือสิ่งที่เปิดประตูให้กว้างแอละมันก็พริบตาจริงๆบอกตามตรงว่าอยากขายเขาเพราะวันนี้ชายชราของเราเพิ่งเสียชีวิตและฉันต้องเอาสิ่งนี้ออกไปก่อนที่พี่ชายคนโตจะรับมรดกขณะที่เขาพูดเขาอธิบายเรื่องราวให้โจเหลียงหยุนฟังโดยละเอียด โจเหลียงหยุนพยักหน้าและพูดอย่างสบายๆฉันไม่คิดว่าสิ่งนี้ดูเหมือนลักษณะของราชวงศ์หมิงพระพุทธรูปสำริดของราชวงศ์หมิงโดยเฉพาะพระพุทธรูปสำริดแห่งปีสวนเต๋อกระบวนการผลิตและลักษณะของเรือดูเหมือนว่ายังมีช่องว่างเล็กน้อยกับสิ่งนี้ เมื่อชายคนนั้นได้ยินสิ่งนี้เขาก็รู้สึกประหม่าเล็กน้อยทันทีและพูดด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างไร้ก้นบึ้งอะไรนะ อย่างไรผู้เชี่ยวชาญเคยเห็นมาก่อนมันเป็นของจากราชวงศ์หมิงและว่ากันว่าหากสิ่งนี้ถูกประมูลมันจะมีมูลค่าอย่างน้อยสองล้านขณะที่เขาพูดเขารีบพูดว่าดูฐานให้ละเอียดยิ่งขึ้นมันเป็นระบบปีสวนเต๋อของราชวงศ์หมิงโจเหลียงหยุนยิ้มและพูดว่าฐานเปิดกว้างแต่พระพุทธรูปสำริดองค์นี้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้โจเลียงยุนก็หยุดทันทีเซี่ยวฉางกุลและจางเออเมาซึ่งกำลังดูการถ่ายทอดสดแบบเรียลไทม์ในรถมีหัวใจอยู่ในลำคอเซี่ยวฉางกุลถามอย่างกังวลฉันพูดว่าเออเมา ไอ้คนนี้นามสกุลโจไม่น่าจะเห็นใช่ไหมจางเออเมาก็ไร้ก้นบึ้งเล็กน้อยและพูดด้วยเสียงต่ำ นี้ไม่คอวรอครูเฉิงสิ่งที่พวกเขาคิดขึ้นมาไม่ต้องพูดถึงคนธรรมดาแม้ว่าพวกเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญจากพิพิธภัณฑ์จินหลิงของเราหากไม่มีความช่วยเหลือจากอุปกรณ์ระดับมืออาชีพและการสังเกตอย่างรอบคอบเป็นเวลานานก็เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีเงื่อนงำด้วยตาเปล่าเพียงอย่างเดียว เซี่ยวฉางกุลรีบพูดว่าเออเมาแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนจะดีแต่หนึ่งหลาคือหนึ่งหลาความคิดนี้เป็นของคุณถ้าสิ่งนี้ขายไม่ได้คุณต้องหาวิธีขายให้ฉันในราคาสองแสน จางเออเมาดุแม่ของเขาในใจแต่เขาพูดอย่างมีความสุขมากประธานเซียวไม่ต้องกังวลเนื่องจากฉันได้ตอบคุณในเรื่องนี้ฉันจะดูแลมันให้ถึงที่สุดถ้านามสกุลโจไม่ซื้อฉันต้องหาผู้ซื้อเพื่อจ่ายสองแสนหยวนเพื่อซื้อถ้าทุกคนไม่ซื้อฉันจางเอ๋อเหมาจะจ่ายเองเซี่ยวฉางกุลสบายใจพยักหน้าและพูดว่าเขาไม่เคยเป็นมาก่อนเหตุผลหลักคือเขาไม่ต้องการให้ไอ้คนนี้นามสกุลโจหนีไปอีกเจิ้นบาออกกวนภายในร้านเมื่อชายคนนั้นเห็นโจเหลียงหยุนพูดถึงพระพุทธรูปสำริด เขาก็หยุดพูดและถามเขาหลังจากลังเลคุณพูดอะไรเกี่ยวกับพระพุทธรูปสำริดองค์นี้โจเลียงยุนกล่าวว่าตอนนี้ยังคงเป็นประโยคเดิมฉันไม่คิดว่ามันดูเหมือนบางอย่างจากราชวงศ์หมิงเหงื่อเย็นของชายคนนั้นซึมออกมาจากรูขุมขนเล็กน้อยเพราะกลัวว่าโจเหลียงหยุนจะเห็นดังนั้นเขาจึงเอนหลังพิงร่างกายโดยไม่รู้ตัวแล้วพูดว่าอะไรนะดูให้ดีโจเหลียงหยุนเห็นความประหม่าและความหวาดกลัวของอีกฝ่ายและยังเห็นเม็ดเหงื่อละเอียดบนหน้าผากและระหว่างขมับของเขาเขายิ้มอย่างเฉยเมยหยิบกระดาษออกมาแล้วยื่นให้และพูดด้วยรอยยิ้มอย่าประหม่าเช็ดเหงื่อของคุณก่อน ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาไม่ว่าจะเป็นพี่ชายนักแสดงคนนี้หรือเซี่ยวฉางกุลและจางเออเมาในรถพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะคิกคักในใจและแอบคิดว่าพวกเขาจะต้องได้เห็นน้องชายคนเล็กสะดุดเล็กน้อยแล้วและพูดอย่างเงอะงะไม่ ฉันไม่ประมาผมฉันมาจากราชวงศ์หมิงจริงๆฉันไม่ได้โกหกคุณ จางเออเมาอดไม่ได้ที่จะดุที่หน้าจอในรถยิ่งไม่ประมาในเวลานี้อยากเย็ดอะไร เซี่ยวฉางกุลก็รำคาญมากกัดฟันและดุวันของฉันฉันไม่คิดว่าไอ้คนนี้ คนนี้จะเป็นสุนัขจิ้งจอกแก่ร่วมเพศมีเพศสัมพันธ์กับลุงของเขา หลังจากนั้นเขาก็โบกมือนับลูกบอลเออเมาฉันจะกลับบ้านและเก็บของของฉันและฉันจะบินไปดูไบที่สนามบินในเช้าวันพรุ่งนี้จากนั้นพระพุทธรูปสำริดคุณอย่าลืมช่วยฉันจัดการกับมันอย่างรวดเร็วและกลับไปทุบตีฉันด้วยเงินด้วยเหตุนี้เขาจึงผลักประตูเปิดและกำลังจะลงจากรถจางเออเมาพูดอย่างหมดหนทางและขอโทษฉันขอโทษประธานเซียวไม่สำคัญว่าเรื่องนี้จะเป็นสีเหลืองคุณให้ฉันคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งฉันจะสามารถหาวิธีที่จะทำให้เขาเป็นคลื่นได้อย่างแน่นอน เซี่ยวฉางกุลไม่สนใจเขาขาข้างหนึ่งก้าวออกไปนอกรถแล้วแต่ในเวลานี้เสียงของโจเลียงยุนมาจากโทรศัพท์มือถือของจางเออเมาคุณไม่จำเป็นต้องประหม่าจริงๆฉันไม่ได้บอกว่าคุณโกหกฉันฉันคิดว่าพระพุทธรูปสำริดนี้ไม่เหมือนลักษณะของราชวงศ์หมิงแต่ค่อนข้างเหมือนกับลักษณะของราชวงศ์ซ่งเหนือเหนือ ราชวงศ์ซ่งเหนือชายคนนั้นตาบอดและเขาอดไม่ได้ที่จะถามว่าราชวงศ์ซ่งเหนือคือเมื่อไหร่ โจเหลียงหยุนอธิบายว่าคอสอศาลาเก้าร้อยหกสิบถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คือราชวงศ์ซ่งเหนือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คือราชวงศ์ซ่งใต้ถ้าคุณต้องการให้ฉันเห็นอายุของพระพุทธรูปสำริดของคุณเร็วกว่าสวนเต๋ออย่างน้อยสี่ร้อยปีใน รอถอเมื่อเซี่ยวฉางกุลได้ยินสิ่งนี้เขาก็ยกก้นขึ้นและนั่งลงอีกครั้งจากนั้นใช้ประโยชน์จากสถานการณ์เพื่อดึงขาที่เขาก้าวออกมากลับและถามจางเออเมาด้วยความประหลาดใจเออเมาพระพุทธรูปสำริดมาจากราชวงศ์ซ่งเหนือ จางเออเมาตกตะลึงจากนั้นก็กลับมารู้สึกตัวและดุบุย คนงี่เง่าคนนี้เขายังคงร่วมเพศจากราชวงศ์ซ่งเหนือทำไมเขาไม่บอกว่ามาจากราชวงศ์เว่ยเหนือ เซี่ยวฉางกุลกล่าวว่านามสกุลโจไม่ได้พูดเหรอถ้าเป็นเรื่องจากราชวงศ์ซ่งเหนือจริงๆล่ะนี่ไม่ใช่การรั่วไหลครั้งใหญ่เหรอ จางเออเมาถามเขาด้วยวาทศิลป์ประธานเซียวคุณเป็นทหารผ่านศึกในแวดวงโบราณคุณต้องเคยได้ยินการรั่วไหลมากมายแต่คุณเคยได้ยินว่ามีใครสามารถรับการรั่วไหลจากมือของผู้ที่ขายของปลอมได้หรือไม่ครูเฉิงกลายเป็นปู่ปลอมเขามองไม่เห็นเหรอว่าสิ่งนี้เป็นเมื่อไหร่เซี่ยวฉางกุลถามว่าแล้วถ้าเขายิงตาล่ะ ท้ายที่สุดเขายังกล่าวอีกว่าเปลือกหนังของพระพุทธรูปสำริดองค์นี้ถูกทำลายเมื่อรวบรวมแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันรบกวนการตัดสินของเขา จางเออเมาโบกมือเป็นไปไม่ได้ประธานาธิบดีเซียวเขาเป็นไปไม่ได้ที่จะสะดุดตาคุณไม่ฟังเขาเล่าเรื่องทำของเก่าคุณสามารถฟังเรื่องราวใดๆคุณต้องไม่เชื่อฉันเคยหลอกลวงชาวต่างชาติด้วยโมนาลิซาในรูปแบบของภาพวาดจีนและฉันโคตรชื่นชมตัวเองที่สร้างเรื่องราวหลังจากนั้นจางเออเมาก็กลับมาอีกครั้งครูเฉิงบอกว่าเปลือกหนังของพระพุทธรูปสำริดนี้ถูกทำลายเมื่อรวบรวมได้คุณเชื่อจริงหรือ มันเป็นแค่เรื่องของเขาเราก็ไม่ได้แต่งเรื่องเพื่อบอกโจเหลียงหยุนด้วยเหรอว่าสิ่งนี้เป็นมรดกตกทอดของบรรพบุรุษของครอบครัวน้องชายของฉัน บางทีสิ่งนี้อาจได้รับการตกแต่งใหม่โดยครูเฉิงด้วยงานฝีมือแล้วสร้างเรื่องราวเพื่อหลอกลวงเราหนึ่งแสนหยวนเซี่ยวฉางกุลกังวลและถามเขาว่าถ้าอย่างนั้นคุณยังให้ฉันซื้อมันอยู่เหรอ นี่ไม่ใช่การทุ่มเงินให้เขาหนึ่งแสนหยวนเพื่ออะไรเลยเหรอ จางเออเมารีบอธิบายฉันหมายความว่าบางทีมันเป็นไปได้และอาจไม่แน่นอน นอกจากนี้คุณจะไม่ขาดทุนหากคุณซื้อมันและฉันจะให้จางเออเมาแก่คุณเพื่อปกปิดให้คุณ ถ้าเจ้าต้องการทนทุกข์ข้าก็จะประสบความสูญเสียเช่นกัน เซี่ยวฉางกุลรีบอธิบาย ฉันเซี่ยวฉางกุลไม่กลัวการสูญเสียฉันไม่ต้องการให้คนอื่นถูกหลอกและฉันไม่มีความสุขถ้าคุณปล่อยให้คนอื่นหลอกฉัน ขณะที่เขาพูดเขาแสดงความกังวลอีกครั้ง เออเมาฉันไม่ได้บ่นเกี่ยวกับคุณหรือตั้งคำถามกับคุณฉันแค่อยากจะบอกว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าสิ่งนั้นมาจากราชวงศ์ซ่งเหนือจริงๆ จางเออเมาพูดด้วยความมั่นใจอย่างยิ่ง เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน พูดอย่างนั้นจางเออเมารู้ว่าบุคลิกที่น่าสงสัยและไม่เด็ดขาดของเซี่ยวฉางกุลรวมถึงความมั่นใจในตนเองของเขาที่เขาคิดว่าเขาถูกเทพเจ้าแห่งโชคเข้าสิง ถูกกระตุ้นโดยคำพูดของโจเลียงยุนดังนั้นเขาจึงพูดต่อ ประธานเซี่ยวมาเปลี่ยนการเปรียบเทียบกันเถอะเป็นไปได้ไหมที่คุณจะซื้อแอร์เมสตัวจริงในเวิร์กช็อปของแอร์เมสปลอมนอกจากนี้นี่ไม่ได้หมายความว่าเขาไปเวิร์กช็อปแอร์เมสปลอมเพื่อซื้อแอร์เมสตัวจริงนั้นอุกอาจมากเขาเทียบเท่ากับคุณไปที่เวิร์กช็อปแอร์เมสปลอมและซื้อแอร์เมสที่ราชินีแห่งสหราชอาณาจักรใช้และลงนามในช่วงชีวิตของเธอใช่ไหมเซี่ยวฉางกุลจับคางของเขาและพูดด้วยใบหน้าเคร่งขรึมสิ่งที่คุณพูดนั้นสมเหตุสมผลจริงๆแต่คุณบอกว่านามสกุลโจก็บอกว่าพระพุทธรูปสำริดองค์นี้มาจากราชวงศ์ซ่งมีเจตนาอะไร จางเออเมาส่ายหัวและพูดว่าฉันไม่รู้ฉันเดาว่าไอ้คนนี้ได้เห็นแล้วว่าเรากำลังเล่นกับเขาเขาต้องวางแผนและถือโอกาสเล่นกับเรา สมเหตุสมผลเซี่ยวฉางกุลพยักหน้าและพูดว่าฉันคิดว่าเขากำลังเล่นกับเราด้วย